คำนึง ขนมหวานของไทย ความอร่อยแบบดั้งเดิม สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์สแกนอีกแล้วนะครับ วันนี้มิสเตอร์สแกนจะพามาสแกนธุรกิจขนมหวานจากร้านคำนึง by Coco Mum ร้านขนมหวานสไตล์ไทยดั้งเดิม สูตรความอร่อยที่ส่งต่อกันจากในเครือของแม่ศรีเรือนที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ โดยจุดเริ่มต้นของร้านคำนึงเริ่มมาจากก๋วยเตี๋ยวไก่แม่ศรีเรือนอันโด่งดังที่ต้องการทำแบรนด์เกี่ยวกับขนมไทยขึ้นมาโดยเฉพาะ โดยเน้นวัตถุดิบจากมะพร้าว ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการทำขนมไทยนั่นเองครับ ความพิเศษของร้านขนมไทยคำนึง ต้องบอกได้เลยว่า เริ่มใส่ใจตั้งแต่วัตถุดิบหลักเลยละครับ ซึ่งนั่นก็คือมะพร้าวนั่นเอง เจ้าของแบรนด์เน้นมากๆเลยนะครับ ว่าต้องเป็นมะพร้าวที่ดี คุณภาพดี เนื้อแน่น มีความหอม และอีกหนึ่งความพิเศษของร้านคำนึง นั่นก็คือกระบวนการทำแป้งแบบดั้งเดิม โดยใช้กระบวนการโม่แป้งแบบโบราณทำให้แป้งของคำนึงมีความอร่อยเข้าถึงแบบไทยๆ 100% เลยครับ มาถึงเมนู signature ของร้านคำนึงนะครับมิสเตอร์สแกนขอแนะนำเมนูที่ห้ามพลาดถึง 2 เมนูด้วยกัน นั่นก็คือขนมครกและขนมบ้าบิน โดยขนมครกนี้นะครับ มีให้เลือกถึง 2 รสชาติด้วยกัน นั่นก็คือขนมครกสูตรต้นตำรับ และขนมครกไรซ์เบอร์รี่ ขนมครกที่นี่ เน้นความกรอบนอก นุ่มใน ความหวานกำลังดี มีความหอมความมันอย่างกลมกล่อม เมื่อได้ทานแล้วจะสัมผัสกับความกรอบและความฉ่ำไปพร้อมๆกัน ถ้าได้ทานตอนร้อนๆแล้วก็อร่อยแสงออกปากกันเลยละครับ และอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือขนมบ้าบินที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ที่นี่ไม่เหมือนใคร เพราะทำแผ่นใหญ่สะใจใส่เนื้อมะพร้าวเต็มๆ แป้งนุ่มหนึบ วัตถุดิบชั้นดี ไม่แต่งเติมสีและกลิ่นใดๆทั้งสิ้น ทานแล้วสบายใจทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเลยล่ะครับสำหรับท่านที่สนใจจะทำแฟรนไชส์ร้านคำนึง ทางร้านยังไม่ได้เปิดรับแฟรนไชส์นะครับ เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนจัดการในด้านต่างๆอยู่ เพื่อนๆ อดใจรอกันอีกสักนิดนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจนำผลิตภัณฑ์อบแห้งของคำนึงไปขาย หรือต้องการทำแบรนด์เป็นของตัวเอง ก็สามารถติดต่อทางคำนึง เพื่อทำ OEM ให้กับทางแบรนด์ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สามารถติดต่อแบรนด์ได้ตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ ตอนนี้ร้านคำนึงเปิดทั้งหมด 13 สาขา สามารถดูสาขาได้ตามนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าร้านคำนึงเป็นร้านขนมของไทยที่มิสเตอร์สแกนอยากให้ทุกท่านมาลองชิมลองทานกันนะครับ เพราะเป็นขนมคู่บ้านคู่เมืองอยู่กับคนไทยมานาน และตอนนี้คำนึงได้เปลี่ยนดีไซน์ร้านใหม่เป็นแบบไทยโมเดิร์น การตกแต่งสวยสะดุดตาทีเดียวละครับสำหรับครั้งหน้ามิสเตอร์สแกนจะพาไปสแกนธุรกิจหรือแฟรนไชส์อะไร ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย